สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แจ้งข่าว เอฟ ซี น้องไรอัลกาจบัณฑิต
Let's go.
จากโพสต์ล่าสุดในเพจน้องไรอัลกาจบัณฑิต เป็นภาพบรรยากาศความน่ารักสดใส หลังจบคอนเสิร์ตใหญ่ไรอัลซันฟอร์มเมื่อหนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา
ครับวันนี้นะครับจะขอบคุณอะไรนะครับที่มอบให้เมื่อวานนะครับ
เมื่อคืนคืนวันที่สอง มิถุนายนที่ผ่านมา
ก่อน
น้องได้โพสต์ขอบคุณแฟนคลับ
อันนี้เป็นมาลัยที่
เอฟ ซี ที่มอบพวงมาลัยน้ำใจ
ฝากคุณแม่กับน้าปา
บรรยากาศจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับจะขอบคุณมาลัยนะครับ ที่มอบให้เมื่อวานนะครับคอนเสิร์ตใหญ่ไรอัลซันฟอร์มนะครับ อันนี้เป็นมาลัยที่เอ่อฝากคุณแม่กับน้าปามานะครับ เป็นมาลัยแล้วก็ช่อดอกไม้ที่ฝากมาให้นะครับ นี่ นะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่ฝากมาให้นะครับ ตั้งใจนำมาให้แล้วที่งานเมื่อวานนี้ แต่ว่า เอากลับบ้านไปก่อนนะครับ ไว้งานหน้าได้นะครับ มาเจอกันได้ครับ ผมนะฮะฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้สำหรับมาลัยครับ
Let's go.
นี่ก็เป็นมาลัยแล้วก็ช่อดอกไม้นะครับ ที่แต่ละท่านได้มอบให้มานะครับ ฝากคุณแม่กับน้าปามานะฮะ สำหรับท่านที่ นำมาให้แล้วแต่ว่าไม่ได้ฝากมานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องเสียใจนะฮะไว้งานหน้านะครับ ฝากได้นะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับ นี่
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย